สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกา parker นะครับปากกา parker ตัวนี้เป็นรุ่น IM นะครับ เป็น Rollerball หรือเรียกสั้นๆว่า RB นะครับ ตัวนี้สีของลักษณะสีจะเป็นตัว ผมจะซูมนิดนึงนะอืมสีตัวนี้จะเป็นตัว Laque black นะครับ ก็คือสีดำเงานะครับ แล้วก็แหนบเป็นสีทองนะครับอ่ะแหนบเป็นสีทองนะครับ เป็นตัวเปิดปลอกภาษาง่ายคือเปิดปลอกครับวิธีการคือเปิดปลอกนะครับปากกาเราจะมาดูที่ไส้ปากกาปากกา parker จะมีหมึกอยู่สามประเภทนะครับ ประเภทแรกเขาเรียกว่า หมึกลูกลื่นนะครับ นี่คือหมึกลูกลื่นนะครับอ่ะประเภทที่สองคือหมึกเจล นี่คือหมึกเจลนะครับเป็นของ parker ครับ แล้วก็ประเภทที่สามคือหมึกของ rollerball ก็คือหมึกซึมนะครับหมึก ballpen นี่คือหมึกลูกลื่น ตัวนี้หมึกเจล ตัวนี้หมึก rollerball หรือหมึกซึมนะครับ สีดูที่หัวตัวนี้ครับ ตัวนี้สีดำสีน้ำเงิน น้ำเงิน ตัวนี้สีดำนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นสองรุ่นสามสองรุ่นนี้ไม่สามารถใช้รุ่นนี้ได้ครับ เพราะว่าเป็นปากกาลูกลื่นนะครับ เราต้องใช้เป็น rollerball ครับ rollerball ตัวเนี้ยจะเป็นของ parker นะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้จะมีสองหัวครับ มีหัว F กับหัว M ครับ หัว F จะ ศูนย์จุดห้า หัว M จะหัว M เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ หมุนวิธีการเปิดปลอกนะครับ หมุนให้ดูนะครับ ก็คือหมุนที่หัวปากกานะครับ อ่า ปากกา rollerball ตัวนี้ M จะ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับนี่ผมให้ดูนะครับ Made in France เลยนะครับ Made in France จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนิดนึงอ่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นของ parker นะครับ อืม แล้วก็ M นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ F จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ อ่ะ วิธีการใส่นะครับ ตัวปากกา rollerball นี้หรือปากกาหมึกซึมตัวนี้จะไม่มีสปริงนะครับครับ ถ้าเป็นด้ามเว้าแบบนี้ก็คือเบ้าเบ้าสปริงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกลื่นจะมีสปริงแต่หมึกซึมจะไม่มีสปริงครับ ความทนทานนี้จะสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรรองรับ ตัวนี้สามารถเสียบหมุนเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ อ่า นี่คือสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วเราก็มาลอง test ปากกาดูนะครับ เมื่อกี้ผมลอง test ปากกาไปหลายด้านไปหลายสีละ คราวนี้ test ต่อนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อันล่างอันบนตัวเนี้ยเป็นหมึกซึมนะครับ สีดำ ตัวนี้เป็นหมึกซึมสีน้ำเงินนะครับ อ่า ไซส์ตัวนี้อยู่ที่ ไซส์ตัวนี้ก็คือไซส์ตัวนี้นะครับ เป็นตัว F เดี๋ยวผมปิดให้ดูแล้วกัน ปิดตัวนี้ อ่ะ ไซส์ตัวนี้คือไซส์ F นะครับ อ่ะ ส่วนไซส์ตัวนี้ก็คือไซส์ที่อยู่ในปากกานี้คือเป็นไซส์ M นะครับ อ่าจะ M จะเส้นใหญ่กว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับวิธีการใช้งานก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็ด้ามก็สวยสวยงามนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณที่รับชมนะใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกา parker หรือเกี่ยวกับการเปลี่ยนไส้หมึกนะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ข้างใต้กระทู้เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแชร์ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ